ผู้หญิงที่เกิดในราศีมังกร เมษ มีน เมถุน พฤษภ ตุล และสิงห์นะคะ มีคำทำนายเฉพาะผู้หญิงด้วยมาดูกันว่าคำทำนายจะเป็นยังไงและคำทำนายนี้นะคะ เป็นคำทำนายของอาจารย์เบิร์ดธีรพงศ์ค่ะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาเริ่ม คุณผู้หญิงทั้งหลายที่เกิดในราศีมังกร เมษ มีน เมถุน พฤษภ ตุล และสิงห์ค่ะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ คือในช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่ติดขัดนะจะถึงเวลาหลุดพ้นแล้วค่ะ ก็คือถึงคราวหมดเคราะห์ค่ะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์คิดทำสิ่งใดก็มักจะสำเร็จสมหวังในช่วงนี้อย่างมากเลยล่ะค่ะ ฟ้าหลังฝนนี่เรียกได้ว่าจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาช่วงนี้นะคะ พยายามคุณผู้หญิงทั้งหลายนะคะ พยายามอย่าเครียด อย่ากดดันตัวเองมากเกินไป คุณเป็นคนมุ่งมั่นมาก หากตั้งเป้าอะไรแล้วก็อยากทำให้สำเร็จแบบไม่มีผิดพลาด อยากทำให้ดีที่สุดเลยเผลอกดดันตัวเองมากเกินไปช่วงนี้นะคะเอ่ออย่าเอาเรื่องคนอื่นมาแบกไว้กับตัวเอง หลายครั้งทำบุญแล้วแต่ทำไม่ขึ้นก็ไม่ต้องฝืนนะคะ เพราะจะถูกเอาเปรียบได้ง่ายทำบุญในที่นี้ก็คือทำบุญทำบุญกับคนทำบุญคุณคนไม่ขึ้นค่ะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมนี้นะคะ เตรียมรับข่าวดี สาม เรื่องด้วยกันค่ะ คุณผู้หญิงทั้งหลายที่เกิดในราศีมังกร เมษ มีน เมถุน พฤษภ ตุล และสิงห์นะคะ มีโชควิ่งเข้าหาค่ะหลังจากเฉียดไปเฉียดมา ถูกแต่รางวัลเล็กๆ ดวงเปลี่ยนเป็นถูกรางวัลใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้มีโชคลาภมากมายเลยล่ะค่ะ ข้อสอง เงินทองเข้ามาหลากหลายช่องทางค่ะ จับเงินก้อนโตได้เงินหลากหลายทาง มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขยับขยายคนทำธุรกิจค้าขายมีการขยับขยายอย่างแน่นอนค่ะ สุดท้ายมีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะ มีคน support เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน มีคนเข้ามาช่วยสนับสนุนในชีวิตค่ะ ดวงผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมเป็นที่รักใคร่เมตตาอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็คือคำทำนายเฉพาะผู้หญิงนะคะ ที่เกิดในราศีมังกร ราศีเมษ ราศีมีน ราศีเมถุน ราศีพฤษภ ราศีตุล และราศีสิงห์ค่ะ ในช่วงนี้ก็อย่ากดดันตัวเองมาก ถ้าทำบุญคุณคนไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็จะมี สาม เรื่องที่มีข่าวดีเข้ามาก็คือมีโชควิ่งเข้าหา เงินทองเข้ามาหลากหลายช่องทาง และดวงมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะ คำทำนายเหล่านี้นะคะ เป็นคำทำนายจากอาจารย์เบิร์ดธีรพงศ์และนี่คือข่าวดีดวงดีค่ะ